เออต้องไปเราให้
ครับสวัสดีครับ
จำได้ไหมวันก่อนที่เอาเงินมาให้น่ะ
FC ครับ นี่เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่เดินทาง
ที่เอาเงินมาให้พันหนึ่งอ่ะ
มาครั้งที่แล้ว
เออเออจำได้เลย
ครับ อันนี้ก็
และนี้ได้มา
มีข้าวสาร
อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้ได้เอามามอบข้าวสาร
ข้าวหอมมะลิ
อาหารแห้งนะครับ
แล้วก็น้ำดื่มนะครับ มี
ผู้จัดการเป็นคนมอบกับน้องอีฟนะครับ
เออ
ผมว่าจะเอาหม้อข้าวมาให้แต่บ้านพ่อไม่มีไฟฟ้าแหม
มีแล้วเข้ามาโอ้สายเข้ามา
อ๋อมีมีไฟโซลาร์เซลล์
ครับ
นี่
แบบนี้มันต้องมี
มีมีมาม่า มีน้ำมันพืช มีน้ำปลา มีปลากระป๋อง
ครับ
มีนมน้ำตาลทราย
ครับ ครับ
ปลาร้าในนี้ครบ นะ
มีก็ก็ก็เป็น
อ่า
มียังไงเอาอย่างนั้นแหละ
ไว้ทำกิน
ครับไม่ว่าแล้ว
แล้วก็ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีเงินสักนิดนึงผมจะซื้อรถเข็นมาให้ แล้วแล้วตอนนี้ยังไปตลาดอยู่บ่
อันนี้ ไปอยู่แต่ก็ทำไมเอาไปอย่างนี้เดินไปอย่างนี้มันลุกขึ้นไปแล้วมันมึนมันยาก
ใช้ ใช้มือนี่นะ
ใช้ไปก็เอาไปไม่ได้
อ่า
ดันไปไปได้แต่มันปวดอะพวกคนนี้เนี่ยใหญ่ๆเลยนะเลยก็มันเจ็บตัว
อ๋อ แกบอกว่า เวลาแกไปตลาด อ่า ใช้มือนี่
มันเดินยากมันเดินยาก
ขยับขยับไป
มันเดินยากมันเดินยาก
แล้วแล้วเวลาเจอก้อนหิน มือก็จะเจ็บ
เออ
แล้วเวลานั่งกับพื้นก็จะเจ็บตูด
เออเจ็บ
อ่า เจ็บตูด
ขา
นี่แหละ แต่ผมก็เลยว่า ถ้าสมมติเรามีรถโยกเนี่ยแม่สาวเขาจะไปได้ไหม ตาก็มองไม่ค่อยเห็น
ไปไม่ได้หรอก
ไปไม่ได้มันจะติดมันมันจะติดตรงนี้
ไปไม่ได้เลย
อันนี้จะยังจะจับเอาเหล็กเขาเอามาให้
ก็ไม่เป็นไรก็ฝากแม่ควานให้มาช่วยดูนะ
คน
ค่ะ
แล้วก็ติดต่อผมไป
ภาษา
นะ ว่าอย่างน้อยข้าวสารสักถุงอาทิตย์ละถุง อ่าเดือนละสองถุง
ก็มีรถโยกไปโยกโยกโยกไปโยก
เราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้
ได้ค่ะ
ไปโยกมาเอง
น้ำดงน้ำดื่ม
อืม
นะ
ค่ะ
อ่า เพราะว่าไม่มีใครรู้ดีเท่ากับแม่ควานหรอก
ครับ
เออ ก็ดูที่นอนดิ เดี๋ยวมาเปลี่ยนเนี่ยให้แกเปลี่ยนนี่แหละ
ครับครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนให้แกอีกเอา
เปลี่ยนเลยไหมล่ะ
ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยวเปลี่ยน
ช่วยแกไหมมา
เราอะ
มาช่วยเปลี่ยนมา
เปลี่ยนอะไรกันแล้วจะทำ
ฮะ
เปลี่ยนอะไรกันแล้ว
เปลี่ยนยังไงดูสิ ให้เอาไปปูทับของเดิมเลย นะปูทับของเดิม
แกเสียดายของเก่าแกปูทับเลย
เดี๋ยวเสียดายของเก่า
อ่าปูทับเลย
ใช่ไหม
ปูทับเลย อันนั้นไม่ยกออก อันนั้นไม่ยกออกเอาอันนี้ทับเลย
ไม่ต้องยกไม่ต้องยก นะ
ครับ
กางมุ้งด้วยไหมหนูจะได้กางให้
เออ
เออ
เอามุ้งใหม่เหรอมีมุ้งไม่มีมุ้ง
มีค่ะมีมีค่ะมีมุ้งเอามาให้
ไม่ยังไม่ยึดมัดไม่ได้
เอามาให้แล้วเหรอ
หนิง
อันนี้อะไรมัน
เอาจัดเลยมา
มันแตกมันแตกเขาหยิบมาดี
เธอ เอออยู่นั่นแหละ คนป่วยไม่ต้องมา
มานั่งตรงนี้
มัน
มา มานั่งตรงนี้ เดี๋ยวให้สาวๆเขาลองทำให้ มา
นี่นะครับนี่
ตัวหนัก
มาแม่ทิพย์
คือ
ตัวหนักตัว
เจ้ามากับหนู
อ่า เอา
สภาพของ
โอเค
เอากระเป๋าสะพายเงินล้านวางไว้ก่อน
บ้านลุงนะครับ
อ่า ช่วยนิดนึงครับ
หรือสิวางยังไงเขาสิจกเงินล้านข่อยแหละเนาะ
ขอช่วยนิดนึง
เอามานี่มา
เออนั่นแหละครับ
ทำยังไง เอาตัวนั้นเก็บตัวนี้แกะมุ้งก่อน
ต้องแกะมุ้งเดิมออกก่อนไหม
แกะมุ้งก่อน
เออเอาช่วยกันนะครับ ช่วยกันช่วยกัน
ต้องขอบคุณ
เดี๋ยวจะข้างเดียวต้องไปทางนั้นเขาทิ้งแล้ว
ทีมงานของแม่สาวนะครับ
เออหยิบเอาทิ้งละ
ทีมงานของแม่สาวแล้วก็ทีมงานของ
ถอดถอดรองเท้ามาก่อนไม่ควานถอดรองเท้าออกข้างนอกอ่า
พี่หมวย นะครับ
นี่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 พ่อไปเอาข้างข้างใน
ครับ
แล้วก็
ที่นอน
ควานที่น่ารักของเรานะครับ คือควานอบนะครับผมอีกเป็นสมาชิกหนึ่งสำคัญที่ว่าเราได้เดินทางมาช่วย
สวัสดีครับ
พี่ครับผมขออนุญาตถามนะครับ
อะไรตรงนี้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่วันนี้
โอ้ มีความสุขที่ได้ช่วยคุณตา
เนาะ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จำหน้าคนเหล่านี้นะคนเหล่านี้คือแม่ควานช้าง
นานๆทีจะได้มาช่วย
ครับ
ก็เห็นบ่อยอยู่นะครับ
ช่องแต่ละช่องก็คือที่ขาย
เห็นคุณตาบ่อย
เวลาแกไปนี่แกไปซื้อของแกจะเดินด้วยมือใช่ไหมครับ
ความว่างก็
ครับใช่เห็นตามตลาดนัด
ดูฝุ่นเนี่ย ลากลากมาเลยไม่ต้องสะบัดนะ
ใช่ไหมครับ
ทุก
ลากหมูออกมาเลย
ทุกนัดแหละแกไปทุกนัดเลย
ลากลากตัวนั้นออกมาทิ้งเลยน่ะ
อ๋อครับผม
ฮะ
ข้างล่างตัวนั้น
สงสารเขา
ไม่ต้องหรอกมันมีแต่ขี้ดินแล้ว
ครับ
เวลาเวลาฝนตกนี่โอ้เปียกหมดเลย
ตามเนื้อตามตัวนี่คือเปียกหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่เปียก
ทับของเดิมไหมหรือว่าหรือว่า
โอเคครับขอบคุณครับ
ทับของ
ครับ
ไม่
เดิมไหม
มันทับไม่ได้หรอก
โอ้ยลากออกมาเถอะ
จริงเลยค่ะ
ลากออกมาลากออกมาอืมยังมีอีกหลายชีวิต ที่เราต้อง เออได้บุญนะครับไอ้เบนซ์พอแล้วไปช่วย.